รายงานเรื่องหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนสากล จัดทำโดยพระนิรันดร์ จันทโชโต รหัสนิสิต 66575 01012 เสนอ ดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ อาจารย์รายวิชา พระพุทธศาสนากับสิทธิมนุษยชนสากล รายงานเรื่องหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนสากล สิทธิมนุษยชนสากลเป็นหลักการพื้นฐานที่ยอมรับกันทั่วโลกว่า มนุษย์ทุกคนเกิดมามีศักดิ์ศรีและความเสมอภาค โดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา เพศ ภาษา หรือสถานะทางสังคม หลักการเหล่านี้ได้รับการบัญญัติไว้ในเอกสารสำคัญอย่าง ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ พุทธศักราช 2491 พระพุทธศาสนาแม้จะเกิดก่อนการประกาศปฏิญญาสากลกว่าพันปี แต่ก็มีหลักธรรมหลายประการที่สอดคล้องกับแนวคิดสิทธิมนุษยชน เช่น การไม่เบียดเบียน ความเมตตากรุณา การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และการให้โอกาสทุกคนพัฒนาตนเองอย่างเสมอภาค หลักธรรมเหล่านี้จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่สามารถส่งเสริมการเคารพและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในสังคมได้อย่างยั่งยืน ความนำ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญาและความเมตตาที่มุ่งสร้างความสุขและสันติในชีวิตมนุษย์ หลักธรรมในพระพุทธศาสนาหลายประการได้วางรากฐานของการเคารพสิทธิ เสรีภาพ และศักดิ์ศรีของทุกคน แม้ในยุคสมัยที่ยังไม่มีคำว่า สิทธิมนุษยชน แต่การดำเนินชีวิตตามหลักธรรม เช่น การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การเอื้อเฟื้อเกื้อกูล และการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ กลับสะท้อนแนวคิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจน รายงานฉบับนี้จะศึกษาว่าหลักธรรมใดในพระพุทธศาสนาที่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนสากล และสามารถนำมาส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในโลกยุคปัจจุบันได้อย่างไร ความหมายของสิทธิมนุษยชนสากล สิทธิมนุษยชนสากล Universal Human Rights หมายถึง สิทธิพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนมีติดตัวตั้งแต่เกิด โดยไม่ขึ้นกับเชื้อชาติ ศาสนา เพศ ภาษา หรือสถานะทางสังคม สิทธิเหล่านี้ครอบคลุมทั้งด้านพลเมือง การเมือง เศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม เช่น สิทธิในชีวิต เสรีภาพ การศึกษา และความปลอดภัย หลักการนี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติ ความหมายของหลักธรรมในพระพุทธศาสนา หลักธรรมในพระพุทธศาสนาหมายถึงคำสอนและแนวปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงประทานแก่พุทธบริษัท เพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินชีวิต อันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์และความสงบสุข หลักธรรมเหล่านี้ครอบคลุมทั้งการพัฒนาจิตใจ การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ และการสร้างสังคมที่มีความยุติธรรม หลักธรรมที่สอดคล้องกับสิทธิมนุษยชนสากล 1. เมตตากรุณา เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ สองข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเคารพสิทธิผู้อื่น เพราะเมื่อมีเมตตาและกรุณา ย่อมไม่เบียดเบียนและพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น 2. อหิงสา หรือการไม่เบียดเบียน หมายถึง การงดเว้นจากการทำร้ายทั้งทางกาย วาจา และใจ สอดคล้องกับสิทธิมนุษยชนด้านการมีชีวิตและความปลอดภัย 3. สมนัตตา ความเสมอภาค เป็นหลักการที่เห็นว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ สอดคล้องกับหลักการไม่เลือกปฏิบัติของสิทธิมนุษยชนสากล ศีลห้าได้แก่ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เคารพสิทธิในชีวิต เว้นจากการลักทรัพย์ เคารพสิทธิในทรัพย์สิน เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เคารพสิทธิในร่างกายและศักดิ์ศรี เว้นจากการพูดเท็จ ส่งเสริมสิทธิในความจริง เว้นจากการดื่มสุราเมรัย ป้องกันการละเมิดสิทธิจากความประมาท สัปปุริสธรรม หลักของคนดี เช่น รู้จักเหตุ ผล ตน และประมาณ เป็นพื้นฐานของการใช้สิทธิอย่างมีความรับผิดชอบ พรหมวิหารสี่ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เป็นแนวทางการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ สังคหวัตถุสี่ ได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมนัตตา เป็นเครื่องผูกมัดความสัมพันธ์ในสังคมให้มั่นคง สรุป หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนสากล เพราะเน้นความเมตตา การไม่เบียดเบียน ความเสมอภาค และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หากนำมาปฏิบัติอย่างจริงจัง จะทำให้สังคมมีความสงบสุข และยั่งยืนทั้งในระดับบุคคลและในระดับโลก อาตมาภาพพระนิรันดร์ จันทโชโต ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร